สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Vogue ASMR ช่วง Draw with me กับพลอยชมพูค่ะ วันนี้นะคะพลอยชมพูจะวาดรูปนี้เป็นรูปปกเพลงซิงเกิลล่าสุด ชื่อเพลงว่า Passcode ค่ะ จะรอดไม่รอดมาดูกัน เลือกสีอะไรดี เอาสีเหลืองกับสีชมพู ปกติเคยฟัง ASMR บ้าง แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบทำเองแล้วมันแปลก <laughs> เราไม่ชินกับการทำ ASMR เอง แต่ว่าก็สนุกดี เวลาเราพูดอะเราพูดเสียงดัง <laughs> ก็รู้สึกว่าอันนี้เราแบบต้องคุมโทนตัวเองมาก คุมวอลลุ่ม ช่วงนี้ชอบทำเบเกอรี่ ชอบทำแบบพวกมัฟฟิน แล้วก็คุกกี้ เค้กยังไม่เคยลองทำ เพราะว่ายังรู้สึกว่าแบบยังไม่กล้าทำเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากเรียนอยู่ ช่วงนี้ก็แบบมั่วๆเอาไปก่อน <laughs> นอกจากทำเบเกอรี่ ก็มีเล่นไอซ์สเก็ตด้วยช่วงนี้ แล้วก็ชอบนอนอยู่ที่บ้าน เล่นกับหมากับแมว วาดรูปชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนคือเกิดและโตที่เยอรมัน แล้วคือด้วยความที่มันไม่มีอะไรทำแล้วคุณแม่แต่ก่อนก็เคยเป็นแบบเป็นดีไซเนอร์มาก่อนอะไรเงี้ยแบบตัดเย็บชุด คุณแม่ก็เลยวาดรูปเก่งเขาก็เลยสอนเราวาดรูปอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นมันก็ด้วยความที่แบบอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยมีเวลาว่างเยอะก็วาดรูปตลอดเวลาเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้วาดละ อยากได้ยินมากเลยอะ จะชอบเปิด Pinterest ดู แล้วก็แบบเวลารู้สึกว่าเอ้ยอยากวาดรูปเนี้ยก็จะวาดตามรูปอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเก่งเรื่องวาดจากจินตนาการเลย <laughs> รู้สึกว่ามัน advance เกินไป มีน้องหมาประมาณ5ตัว แล้วก็แมวอีก9ตัวที่บ้าน เป็นสวนสัตว์เลยแหละ เอาจริงๆนะคะ คือชอบหมามากกว่า แต่ว่าทำไมมีแมวมากกว่าหมาก็ไม่รู้ คือเหมือนกับว่าพอเราไปพวก shelter สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันเป็น สัตว์จรจัด เราก็รู้สึกว่ามันน่ารักอะก็เลยอยากจะ รับเลี้ยงมาหมดเลย เราเหมือนกับว่าเราก็ค่อยๆ รับเลี้ยงมาทีละตัวทีละตัวจน แมวมันก็9ตัวแล้วจากที่มีอยู่แค่ตัวเดียว จริงๆ คือมีสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่สมัยอยู่เยอรมัน เราอายุประมาณ7ขวบใช่ไหมคะ แล้วด้วยความที่มันเป็นหมาตัวแรกของครอบครัว คือต้องบอกก่อนว่าหมาพันธุ์เนี้ย มันเป็นแจ็คลาเซล ตัวที่เลี้ยงมาชื่อเจสซี่ แล้วด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่ามันซนขนาดเนี้ย มันมีวันหนึ่งที่เราออกจากบ้าน แล้วคุณแม่ก็วางแว่นไว้บนโต๊ะ พอกลับมาคือแบบ มาเห็นว่ามันปีนโต๊ะแล้วคือกัดแว่นแบบว่า คือพังเลยอะค่ะ คือถ้าใครจะเลี้ยงหมาพันธุ์เนี้ยคือต้องรู้ว่ามันซนมากๆ จะไหวไหมเนี่ย รูปอะ วีรกรรมของตัวเองนึกไม่ออกเลยอะ เพราะว่าจริงๆอะเป็นคนที่เรียบร้อย จริงๆนะ น่าจะเป็นสีรุ้งสมัยแบบว่าอายุ 17 ช่วงนั้นออกซิงเกิลเพลงไทยชื่อเพลงว่าดีใจ แล้วก็ได้ย้อมผมเป็นสีที่แบบอยากย้อมอีกมากที่สุด จริงๆช่วงนี้ก็คิดอยู่ว่าอยากจะย้อมสีผม แต่ว่า คือเลือกไม่ถูกไงว่าจะย้อมเป็นสีอะไรดี รู้สึกอยากจะย้อมทุกสีเลยอะ ภาษาไทยก็ว่ายากแล้วนะคะ ภาษาเยอรมันเป็น pick up line หนูว่าหนูไม่รอดอะ เคยได้ยินอันหนึ่งที่แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษแต่จริงๆคือจำไม่ได้เพราะไม่ค่อยได้ใช้ แต่คือมันประมาณว่าแบบถ้าแปลเป็นไทยนะก็มือดูหนักๆนะ ให้ช่วยจับให้ไหม จริงๆเคยมีช่วงหนึ่งที่อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคือด้วยความที่มันคล้ายกับภาษาเยอรมันด้วยเรารู้สึกว่ามันน่าจะง่าย พอเรียนจริงๆคือรู้สึกว่ายาก <laughs> มันต้องมีคนสอนนะ ไม่งั้นเรารู้สึกว่าแบบขี้เกียจเรียนอะ <laughs> รู้สึกไม่มั่นใจในภาวะตัวเองเลย มองหาไม่เจอ ตอนแรกมันก็แหลมอยู่นะ แต่พอเราปุ๊บถูเลย ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าปีที่ผ่านมาเราผ่านมาได้ยังไง เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดไว้เท่าไหร่ อย่างเมื่อต้นปีพลอยชมพูก็ได้ย้ายไปอยู่มาเลเซียประมาณ 9 เดือน เพราะว่าต้องไปทำงานที่นั่น เพราะว่าค่ายใหม่อะเบสอยู่ที่นั่น เราก็คิดว่าแบบถึงแม้ว่าจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังใกล้ๆไทย เพราะว่าบินไปแค่ชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงก็ถึงอะไรอย่างงี้ พอย้ายปุ๊บล็อกดาวน์เลยจ้ะ ไม่ได้กลับบ้านมา 9 เดือน <laughs> แล้วก็ดีใจที่ตอนนี้ก็ได้กลับแล้ว ยังไม่ได้แบบว่าวางแผนว่าจะทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างงี้ เพราะว่ารู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเราก็วางแผนอะไรไว้ค่อนข้างเยอะ ปีหน้าก็เลยยังไม่ค่อยกล้าวางแผนอะไรเท่าไหร่ แต่แล้วก็จุดหลักของเราที่เราอยากจะทำก็คือทำงานให้มากขึ้น แล้วก็ทำเพลงปล่อยเพลงเยอะขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ ก็อยากจะกลับมาทำงานอย่างเต็มที่ เพราะว่าปีที่ผ่านมาด้วยความที่อยู่ต่างประเทศก็เลยแบบมีข้อจำกัดในการทำงานด้วย ไอดอลปัจจุบันที่เป็นศิลปินที่ชอบ ก็น่าจะเป็น Post Malone กับ Rihanna รู้สึกว่าเขามีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจน แล้วก็ไม่เหมือนใคร และตัวเราเองก็ชอบแนวฮิปฮอปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย แต่ว่าเด็กๆอะโตมากับ Britney Spears Shakira คุณแม่จะชอบเปิดให้ฟังตลอด Shape of You ค่ะ อันนั้นเราก็ cover กับเพื่อนเพื่อนที่อเมริกา แล้วก็เป็น cover ที่เราก็เหมือนกับว่าทำเล่นๆ ไม่คิดว่าคนจะชอบฟังเยอะ สรุปก็กลายเป็นว่าแบบมันเป็น cover หนึ่งที่ viral ไปเลย แต่ก็ดีใจที่คนฟังก็ชอบเหมือนที่เราชอบ เวลาเราเห็นคนอื่น cover เพลงเราอะเวลาเราดูเขามันก็นึกถึงตัวเองสมัยก่อนตอนที่เราเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกแต่ว่าก็แบบดีใจที่มันมีใครสักคนหนึ่งที่ชอบเพลงเรามากขนาดที่ว่าเขาอยากจะทำ cover เป็นเพลงของเรา ตอนนี้วาดมาได้น่าจะประมาณ 70% ละ หน้าอะไรเสร็จหมดละ เหลือแต่แขน แต่แขนคือกะผิดไปนิดนึงคือแขนยาวมาก ถ้าพูดถึงเรื่องของการแต่งเพลงมันก็น่าจะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นในเรื่องของภาษาอะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่เพลงไทยอ่ะมันมีวรรณยุกต์ มันจะต้องคือมันไม่สามารถที่จะเล่นเมโลดี้ได้ เยอะมากมันต้อง แต่งยังไงไม่ให้ภาษามันเพี้ยนนะคะมันจะต่างจากภาษาอังกฤษที่เมโลดี้มันยืดหยุ่นได้ตลอดเราจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ได้โดยที่ไม่สนว่าความหมายมันจะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ย เพลง Passcode พลอยชมพูก็ได้มีโอกาสทำงานกับ Tommy Brown ซึ่งเขาเป็นโปรดิวเซอร์ ที่ทำเพลงให้ Ariana Grande ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้ มีโอกาสทำงานกับคนระดับนี้ แต่ว่าพอเราได้ทำงานกับเขาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ ทำงานกับเขาและทีมเขามันก็สนุกเราได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเพิ่มด้วย มันเกี่ยวกับการที่ เราชอบใครสักคนหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่เพราะว่า เหมือนกับเรายังแอบกักกักอยู่นิดนึงอยากจะให้เขาเปิดใจกับเราก่อนก่อนที่เราจะเปิดใจกับเขาเพราะว่าเหมือนกับเราเองก็ ไม่อยากให้เขามาหักอกเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับการที่เรา ขอรหัสผ่านเข้าสู่หัวใจของเขาเป็นที่มาของคำว่าของชื่อเพลงว่า Passcode ใกล้ละเหลือแบบว่า last touch เราจะ เขียนชื่อเพลง กำลังหาสีที่น่าจะเหมาะที่สุด จริงๆก็น่าจะเป็นในขั้นตอนตอนที่เราได้มีโอกาสไปทำงานกับ Tommy Brown ที่ LA ก่อนที่จะล็อกดาวน์เขาชิลกันมากอะ คือบางทีวันหนึ่งเขาทำเพลงกันแบบ30เพลงอย่างเงี้ยการที่เราได้เห็นการทำงานของเขามันรู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เปิดตาตอนที่แต่งเพลงเขาให้อิสระเราในการ แบบ ใส่ความคิดแล้วก็ให้เราครีเอทีฟ มันรู้สึกว่า เฮ้ยมันประทับใจอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเลยนะ เอาไปสัก5คะแนนแล้วกัน ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ What's your passcode? How do you treat your mama? Does your ex give you drama? Things that I gotta know. Did you lie? You said no. Your lie, you could go. I need honesty, transparency, no sugarcoats. 'Cause I like you, boy, I really like you. I've been through the fire too many times, so I gotta know, gotta know. พลอยชมพูขอฝากเพลงซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่า Passcode นะคะ ก็สามารถฟังเพลงกันได้ทุก streaming platform แล้วก็ไปชม MV กันได้ใน YouTube เช่นกันค่ะ ฝากเลยนะคะ เคร่งมาก หนูรู้สึกว่าหนูลืมตัวตลอดแบบพูดดังอะเพราะว่าเราชินกับการพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เรายิ่งแบบทุกอย่างเงียบเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันลืมตัว <laughs> อย่าลืมติดตามและกด subscribe Vogue Thailand นะคะ.